การฝึกสติปัฏฐานการพิจารณาสิ่งต่างๆเหล่านี้พิจารณาขันธ์ห้าเหล่านี้ เป็นโพธิปักขิยธรรมธรรมเกื้อกูลแก่การตรัสรู้ แล้วก็พร้อมที่จะบรรลุธรรมอยู่ทุกขณะ ขณะใดก็ตามที่ไปเห็นรูปเกิดดับ ที่ไปเห็นนามเกิดดับ เห็นกายเนี่ยแปรเปลี่ยนดับเห็นจิตแปรเปลี่ยนดับ เห็นการเกิดดับเนี่ย เห็นกองทุกข์เนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ห้าอันใดอันหนึ่งน่ะ เห็นของไม่เที่ยง มันก็เกิดดับอยู่ทุกขณะทุกขณะทุกขณะนี่แหละแต่ว่าไม่มีใครเนี่ยฝึกสติเข้าไปรู้เข้าไปเห็นทัน นะ ไม่ได้สะสมกำลัง ไม่ได้สะสมอินทรีย์คือทำให้เกิดมี ทำให้เกิดมีศรัทธา ศรัทธาที่จะเข้ามาศึกษาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ความเพียรที่จะละละอกุศล เพื่อที่จะสร้างกุศลคือการมาสงบสำรวมด้วยกายวาจาความคิด เพื่อที่จะตั้งมั่น ตั้งมั่นจิตที่ปราศจากอกุศลเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเป็นกำลัง กำลังที่จะเกิดปัญญาเพื่อพิจารณาให้เห็นรูปเห็นนาม เห็นขันธ์ห้าเห็นกองทุกข์ เห็นแจ้งชัดเจน ที่มันไม่เที่ยง เพราะมีเหตุปัจจัยในการสะสมอินทรีย์คือทำให้เกิดมี อินทรีย์ห้าเนี่ยทำให้เกิดมีจึงมีกำลังเป็นปัญญินทรีย์เพื่อเพิกถอน เพิกถอนอัตตาตัวตน มันไม่อ่อนแอ ตัวปัญญินทรีย์เนี่ย ไม่อ่อนแอมันไม่ปัญญาอ่อน มันจะแข็งแกร่ง มันจะแก่กล้า ปัญญาแก่กล้า ปัญญามีกำลังเพิกถอนตัวตน มันจะเห็นแจ้งชัดเจนเลยว่าไม่ใช่บุรุษบุคคลที่จะเป็นตัวเป็นตน ที่จะไปยึดมั่นถือมั่น เอาของเกิดของดับเนี่ยเอาไว้ได้ ถ้ามีเหตุปัจจัยมา ให้เกิด มันก็จะมีเหตุปัจจัยให้ดับ จะเห็นแจ้งปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เห็นแจ้งปฏิจจสมุปบาทเนี่ยชัดเจน ก็ได้ดำเนินตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทุกขณะที่ใช้ จะมีสติเนี่ยที่ฝึกไว้เนี่ยเป็นฐาน เข้าไปรู้เห็นการเกิดดับของมัน การเกิดดับของธรรมดาธรรมชาติเนี่ย ทุกอย่าง ที่มีเหตุปัจจัยในการกระทบ ดับหมด มีเหตุปัจจัยในการเกิดดับหมด เห็นแจ้งปฏิจจสมุปบาท เห็นแจ้งธรรม เป็นสังคตธรรม สังขารที่ปรุงแต่ง นะ มีเหตุปัจจัยในการเกิดมามีเป็นดับ แล้วก็จะเห็นฝั่งอสังคตธรรมด้วยที่ไม่มีเหตุปัจจัยที่จะปรุงแต่งให้เกิดก็ไม่มีเหตุปัจจัยที่จะต้องไปดับอะไร ไม่มีเหตุปัจจัยให้เกิดไม่มีเหตุปัจจัยให้ต้องดับอะไร เห็นด้วย ดังนั้นนะเวลาเรามาฝึก มาพิจารณา นะให้เห็นแจ้งตามความเป็นจริงของโทษภัย ในขันธ์ห้าที่เรามี โทษของมันนะคือความเสื่อม ถ้าเกิดมาอีกเสื่อมแน่จะเกิดเป็นอะไรก็ตามจะเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพรหม เสื่อม ในวัฏฏะสงสารเนี่ย เกิดมาแก่เจ็บตายเกิดมาเสื่อมเกิดมาพลัดพราก เพราะมีเหตุปัจจัยในการเกิดก็มีเหตุปัจจัยในการดับ ผู้ที่พิจารณาเห็นแจ้งตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่ายในการเกิดในวัฏฏะสงสาร เพราะเห็นการเกิดเนี่ยเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะแปรเปลี่ยน ทุกข์เพราะเปลี่ยนแปลง ทุกข์เพราะคงที่ไม่ได้ นี่คือสภาวะทุกข์ทุกข์เพราะว่ามันไม่เที่ยง มันยึดมั่นถือมั่นเอาอะไรไว้ไม่ได้ในโลก ไอ้โลกเนี่ย โลกตามสมมุติโลกโลกธรรม หรือโลกกว้างวานาคืบที่ได้จากการเกิดมามีเป็น ยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ไม่ได้ เป็นของเกิดของดับเป็นของเสื่อมเขาเลยเบื่อหน่ายในการเกิดมามีเป็นเบื่อหน่ายในภพในชาติ เมื่อเบื่อหน่ายก็จะคลาย มันจะคลาย ไม่อยากคลายก็คลาย เพราะมันได้สะสมนิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่าย มันคลายความยึดติด มันก็จะหลุดจะพ้นออกจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นที่จะเป็นตัวเป็นตน กับของเกิดของดับกับของเสื่อมในโลก รูปนามขันธ์ห้าที่ได้มา จะเป็นการเกิดเป็นอะไรก็ตาม เป็นภพเป็นชาติในวัฏสงสารนี้นะ จะเป็นเทวดามารพรหมหมู่สัตว์เหล่าอื่น เป็นของชั่วคราวชั่วคราวชั่วคราวทั้งหมดเลย เป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยง เป็นทุกขังคือมันอยู่คงที่ไม่ได้ เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนจริง เป็นของตัวตนชั่วคราวชั่วคราว ที่มาใช้ในวัฏสงสารเกิดดับเกิดดับแปรเปลี่ยนอยู่ในโลก หมุนวนแปรเปลี่ยนในวัฏสงสารอีกยาวนาน หาต้นหาปลายไม่เจอ ถ้าหากว่าไม่ได้มาพิจารณาเห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คือไม่มาเห็นทุกข์จากการเกิด พอเห็นการเกิดเนี่ยทุกข์ผู้นั้นจะเห็นอริยสัจ เห็นทุกข์ เห็นเหตุให้เกิดทุกข์คือการหลงไหลเพลิดเพลินเป็นตัวเป็นตน กับอัตภาพที่ได้มาในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มัวไปเพลิดเพลินกับกองทุกข์ ก็เลยไม่พ้นจากทุกข์ แต่ผู้ใดอยากจะพ้นจากทุกข์ จะต้องมาฝึกมาศึกษาให้เห็นแจ้งตามความเป็นจริงของสภาวะทุกข์เหล่านี้ เมื่อเห็นแจ้งตามความเป็นจริงของทุกข์ของเหตุให้เกิดทุกข์เขาจะละ เขาจะเบื่อเขาจะหน่ายเขาจะคลายความยึดติดและไม่ไปหลงไหลไม่ไปเพลิดเพลินเอาทุกข์เนี่ยมาเป็นของตน เพราะสภาวะทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่บุรุษบุคคล เป็นของชั่วคราว ก็เลยละอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ละความยึดมั่นถือมั่น ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นกับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ห้า กองทุกข์ หรือกรรมเก่าเหล่านี้ ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นมาเป็นของตน เพราะเมื่อไหร่ที่มีตัวมีตนไปยึดมั่นถือมั่นนั่นคือการเกิด วนเวียนในวัฏฏะสงสาร ส่วนเวลาที่เหลือกับผู้ที่ได้ละได้ปล่อยได้วางอุปทานแล้วเนี่ย เวลาที่เหลือก็แค่ดูแลบริหารจัดการอัตภาพที่ยังเหลืออยู่ตามสมมุติโลก ไม่ไปหลงไหลในโลก ใช้อัตภาพฟรีๆเสื่อมๆฟรีๆแก่เจ็บตายฟรีๆเนี่ยเป็นอัตภาพสุดท้ายในโลก ไม่คาดหวังในภพหน้าที่จะได้ของเสื่อมมาเสื่อมอีกละ มันไม่ลุ่มไม่หลงมันไม่ไปเพลิดเพลินมันไม่หลงไหลไปตาม มันเบื่อมันหน่าย มันเลยคลายความยึดติดกับอัตภาพที่มีที่เป็น และไม่คาดหวังในการที่จะได้อัตภาพอื่น ไม่หวังภพหน้าเบื่อหน่ายในภพในชาติเบื่อหน่ายในการเกิดแก่เจ็บตาย เบื่อหน่ายในการมีการเป็นตัวตน ก็เลยคลายความยึดจิต ก็หลุดก็พ้นออกจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในโลก โลกกว้างวาหนาคืบโลกขันธ์ห้าโลกกองทุกข์เนี่ย โลกกระทำเนี่ย ดังนั้นกิจที่ควรทำมันจบจบกิจพรหมจรรย์ พรหมจรรย์คือความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์นี้คือบริสุทธิ์จากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นที่จะเป็นตัวเป็นตน บริสุทธิ์จากตัวตน เพราะผู้ที่จบกิจพรหมจรรย์แล้วเนี่ย คือจบกิจจากการที่ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตน อัตภาพนี้เลยใช้เป็นอัตภาพสุดท้ายในการดูแลบริหารจัดการอำนวยความสะดวกรอการไปทิ้ง รอการไปแตกสลายตามธรรมดาธรรมชาติ เพราะมีเหตุปัจจัยในการเกิดมามีเป็นก็มีเหตุปัจจัยในการดับ นี่คือธรรมชาติในการเกิดดับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามกฎของไตรลักษณ์ เป็นเรื่องปกติธรรมดา นี่เห็นแจ้งธรรมชาติเห็นแจ้งอย่างนี้ แล้วก็ได้ละได้ปล่อยได้วางได้คลายความยึดมั่นถือมั่นออก ผู้ใด ยึดมั่นถือมั่นอยู่ เพลิดเพลินอยู่ในรูป ในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณก็จะไม่พ้นจากทุกข์ แต่ผู้ใดได้ละได้ปล่อยได้คลายอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ ก็จะเป็นผู้พ้น พ้นจากทุกข์
อ่า